โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
คนละครึ่งเฟส 2 เจ้า ค่ะ จะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีก 5 ล้านคนค่ะ โดยจะได้วงเงินคนละ 3,500 บาทค่ะ ส่วนคนที่ลงเฟสแรกก็จะได้เพิ่มอีกคนละ 500 บาท โดยให้ใช้เริ่มตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนา 2564 ค่ะ และเปิดให้ลงทะเบียนเฟส 2 วันที่ 16 ธันวาคมค่ะ โดยลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่ะ แล้วก็กดตรงสำหรับประชาชนค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ กดถูกตรงช่องนี้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวเลยค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก